5 ปีนะปวดข้อเท้าเลยนะบวมนะแล้วเดินลงน้ำหนักก็เจ็บนะทั้งข้อเลยตรงนี้ก็บวมเนี่ยอันนี้เป็นถุงน้ำเลยนะเนี่ยตรงนี้เป็นถุงน้ำเลย ส่วนใหญ่เนี่ยสาเหตุหลักๆเลยนะมีอันอย่างหลักๆเลยคือเกาต์นะพวกเนี้ยมักจะเป็นเกาต์เดี๋ยวเราจะตรวจอัลตราซาวด์ดูนะว่ามันมีน้ำในข้อ ถ้ามีน้ำเนี่ยเราจะดูดน้ำออกไปเพื่อไปตรวจว่ามีผลึกของเกาต์หรือเปล่าแล้วอาจจะต้องไปตรวจเลือดด้วยเนาะ มาก้อนตรงนี้ก่อนนะไอ้ก้อนตรงนี้นะอันนี้เนี่ยตรงเนี้ยไอ้ที่ข้างๆตรงเนี้ยมันยืดยืดหยุ่นๆเนี่ยแต่ว่ามันมีการอักเสบในข้อนะดำๆเนี่ยเป็นอักเสบอยู่ในข้อ ในตรงเนี้ยนะในก้อนตรงเนี้ย เนี่ยตรงนี้อีกหน่อยมันจะกลายเป็นก้อนแข็งๆเลยนะ ที่ว่าเป็นโทไฟนะตรงนี้เป็นน้ำเนี่ยดำๆเนี่ยเป็นน้ำเดี๋ยวเราเป็นน้ำที่อยู่ในข้อทั้งหมดเลย นี่ชี้ชี้ชี้น้ำ เดี๋ยวเราจะดูดน้ำออกก่อนนะ เนี่ยตอนนี้เราดูดน้ำออกมานะ ดูดออกมาจากข้อนะเนี่ยแล้วต้องไปส่งตรวจดูว่ามีผลึกของเกาต์หรือเปล่านะครับนะ เราดูดน้ำแล้วนะมันต้องส่งไปตรวจยูริกนะว่าหนึ่งเนี่ยน้ำที่เอาไปตรวจเมื่อกี้มันมีผลึกของยูริกหรือเปล่า อันที่2คือตรวจเลือดเนาะดูค่ายูริกในกระแสเลือดว่าสูงมากน้อยขนาดไหนยังไงบ้าง ถ้าเกิดค่ายูริกสูงก็จะไปตรวจปัสสาวะต่อ 24 ชั่วโมงนะเพื่อจะแยกว่าหนึ่งเนี่ยร่างกายมันสร้างเยอะหรือว่าไตไม่สามารถจะขับออกมาได้ดี แล้วก็ไปดูค่าการทำงานของไตด้วยนะครับ